สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องต้นสนกับน้องอะไรเอ่ย
ชินบีค่ะ
ชินบีต้นสนกับพี่ตั๊กนะคะ ก็จะมารีวิวอะไรสนุกอะไรกันนักหนาเนี่ย ก็จะมารีวิวขนมนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าคือขนมอะไรนะคะ นี่นะคะ เห็นชัดหรือเปล่า คือมะระนั่นเองนะคะ เป็นมะระทอดกรอบยี่ห้อซันเซียนเกอร์นะคะ ที่แม่ตั๊กกับน้องชินบีเนี่ยสั่งมาจาก Shopee มะระเนี่ยเขาเป็นผักที่ขมขมแบบขมสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผัดมะระแกงจืดมะระขมมาก แต่ว่าซันเซียนเกอร์นะคะเขาทำให้มะระขมๆเนี่ยไม่ขมนะคะ นี่
แม่มันจะไม่ขม
ชินบีบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงที่มะระจะไม่ขมนะคะ แต่นี่ก็บังคับจะแกะใหญ่เลยนะคะ อยากกินแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่ขมนะคะ คือขมแต่มันขมนิดเดียวแค่ติดติดปลายลิ้นนิดเดียวเท่านั้นเอง กินเล่นกินเป็นกับแก้มกินไปดูทีวีไปได้นะคะ ไหนน้องสนให้พี่ๆดูสิ นี
หนูช่อบมาก
ซันเซียนเกิลมะระทอดนะคะ ข้างในของเขาเนี่ยจะมีโอ้โหเรากินกันไปครึ่งนึงแล้วนะคะเพิ่งจะเอามารีวิวเพราะว่า
หนูว่าหนูกินเยอะสุด
มันอร่อยมาก มันมีใบมะกรูด มีพริกแห้ง แล้วก็มีเครื่องปรุงของเขานะคะ แล้วก็มะระทอด สนอยากโชว์ โชว์หน่อย สนโชว์หน่อย
โชว์
โอ้โห
จงบันหน้าหนูแล้วค่ะ
โชว์จนบังหน้าพี่บีแล้ว เรื่องของรสชาตินะคะ เราให้ชินบีชิมกันดีกว่าเอาชินบีชิมคนแรกเลย สนชิมไหม อะไร
แล้วเมื่อกี้หนูหยิบได้ใบ
หยิบได้ใบมะกรูด อ่ะพี่ตักด้วยสนชิมดิ ตัวนี้นะคะเป็นมะระนะคะ ที่เขาทอดกรอบแล้วนะคะ อ้ำเลยอ้ำเลย กรอบมาก ต้นสนไม่ยอมต้นสนไม่ให้ใครกินอ่ะสนชิมดูสิกรึบเฮ้ย โอ้โหได้ยินเสียงกรอบกรอบไหมคะเสียงเหมือน ASMR เลยเห็นหรือเปล่า มันมีพริกนะมันมีพริกนะ อู้หู มะระขมๆแล้วเด็ก2 ขวบกินได้น้องๆคิดดูสิคะว่ารสชาติมันจะอร่อยขนาดไหนแสดงว่ามันไม่ขมเลยนะเนี่ยเพราะว่าเด็ก2 ขวบอย่างต้นสนเนี่ยกินได้นะคะไม่น่าเชื่อว่ามะระเด็กกินได้นะคะนั่นก็คือมันไม่ขมแล้วก็มีเครื่องเทศอะไรมากมายเผ็ดแต่เผ็ดนะคะเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่า2 ขวบเนี่ยสามารถกินอะไรเผ็ดๆได้นี่เก่งมากเลยนะ ยิ่งกินยิ่งมันค่ะน้องๆสำหรับใครที่อยากจะลอง มะระทอดนะคะเราเคยกินแบบพริกทอด ทีนี้เรามาลองกินมะระทอดดูนะคะสั่งได้เลย Shopee นะคะกล่องละ89 บาทพี่ตั๊กทิ้งลิงก์เอาไว้ให้น้องๆไปสั่งตามแล้วนะถ้าใครสนใจอยากจะรู้ว่ามะระทอดกรอบเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงอร่อยอย่างที่ชินบีบอกหรือเปล่านะคะก็ตามไปเลยที่ลิงก์ที่พี่ตั๊กให้ไว้ไปสั่งเลยนะคะ คลิปนี้พวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ